สวัสดีค่ะวันนี้เราร่วมพูดคุยกันนะคะกับอุปนายกสมาคมผู้ค้าทองคำค่ะหลังจากที่วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะว่าทางเงินบาทได้มีการแข็งค่านะคะมากสุดในรอบ สี่ ปีค่ะแล้วก็ใกล้ที่จะหลุด สามสิบเอ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะก็ขึ้นไปอยู่ในระดับ สามสิบเอ็ด บาท เก้า สตางค์นะคะซึ่งก็เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวสำหรับวันนี้นะคะเพราะว่าถ้าหลุด สามสิบเอ็ด บาทไปนั่นหมายถึงว่าไปเคลื่อนไหว สามสิบ บาทแนวถัดไปก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวไปหลุด สามสิบ บาทหรือเปล่านะคะถ้าเราจะสังเกตว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะก็ได้มีการส่งสัญญาณมาอย่างต่อเนื่องค่ะที่ให้ทางสมาคมค้าทองคำก็คือบรรดาร้านค้าทองทั้งหลายเนี่ยมีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายทองคำแบบรายวันแบบละเอียดเลยนะคะแล้วก็วันนี้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันแบบด่วนๆค่ะระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะผู้ว่าการธนาคารแล้วก็ทางด้านของกระทรวงการคลังค่ะแล้วก็ออกมาสามมาตรการนะคะมาตรการแรกก็คือให้มีการรายงานธุรกรรมการซื้อขายทองคำมาตรการที่สองคือหาแนวทางที่จะเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะก็ตีความกันว่าอาจจะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนหน้านี้ของเอ่อทองสำเร็จรูปนะคะที่เป็นทองรูปพรรณเนี่ยเขามีภาษีแต่ว่าทางด้านของทองคำแท่งไม่มีนะคะฉะนั้นเนี่ยมีการที่จะพิจารณาเก็บภาษีจากทองคำแท่งผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์จะสังเกตว่ารอบนี้จะเน้นไปทางแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งนั้นเลยและสุดท้ายนะคะก็คือจำกัดวงเงินโดยมอบหมายให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะมีการกำหนดเพดานปริมาณการซื้อขายนะคะคือกำหนดวงเงินนี่แหละสำหรับการทำกิจกรรมการซื้อขายทองคำพูดง่ายๆต่อไปก็อาจจะมีการกำหนดแล้วนะคะว่าใครจะซื้อขายทองคำเนี่ยให้วงเงินได้ไม่เกินเท่าไหร่แต่ว่าทั้งสามมาตรการนี้ยังไม่มีการลงรายละเอียดนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะเราพาไปพูดคุยกันนะคะกับทางด้านของอุปนายกสมาคมค้าทองคำก็คือคุณพิชยาพิสุทธิกุลนะคะลองฟังดูว่าทางด้านของสมาคมเนี่ยเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องมาตรการในการคุมเข้มการค้าการเทรดออนไลน์ของทองคำนะคะบอกกล่าวกันนิดนึงสำหรับใครที่จะซื้อบัตรสัมมนาของเรานะคะเป็นสัมมนาวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชื่อธีมของเราก็คือ Wealth Shift นะคะโลกเปลี่ยนมั่งคั่งปรับนะคะตอนช่วงนี้เป็นช่วงของ Early Bird นะคะเรายังซื้อบัตรได้ในราคาพิเศษนะคะแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะมาร่วมงาน Meet and Greet ของ Money Chat กันนะคะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์แล้วก็เป็นสไตล์งานที่อบอุ่นแล้วก็เราขนมาทั้งหมด หก เวทีกับ สิบห้า กูรูมีทุกอย่างนะคะที่เป็นสินทรัพย์ดาวรุ่งประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า อะไรที่เป็นสินทรัพย์ดาวรุ่งบ้าง ฉะนั้นวิทยากรของเราเนี่ยเตรียมเนื้อหามาอัดแน่นให้กับสำหรับทุกๆคนนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปสแกน คิว อาร์ Code นี้นะคะ เข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้เราไปพูดคุยกับคุณพิชยากันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพิชยาคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณพิชยาค่ะได้มีการติดตามหลังจากที่ทางกระทรวงการคลังกับแบงก์ชาติ วันนี้ก็มีการแถลงข่าวร่วมกันนะคะ สำหรับการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์เงินบาทที่แข็งค่า แต่ว่ามันมีสามมาตรการที่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรง คุณพิชยาได้ติดตามแล้วเป็นยังไงบ้างคะ มีผลกระทบอะไรกับทางร้านค้าทองไหมคะ
ก็ติด จริงๆผลกระทบจริงๆผมว่าเกิดขึ้นจากที่ว่ากรมสรรพากรจะคิดภาษีของทองคำแท่งมากกว่าว่าจะคิดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผม เพราะเกิดเมื่อก่อนเขาจะคิดตามประเภทที่ว่าทางประเทศเอ่อเวียดนามกับที่อเมริกาประเทศจีนที่คิดภาษีของทองคำแท่ง แต่ยังไม่แน่ชัดว่าสรรพากรจะคิดกี่เปอร์เซ็นต์ครับผมนะ แรกสุดผมเพิ่งได้ข่าวว่าจะคิดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ที่ว่าจะมากน้อยขนาดไหนป่ะผมก็ไม่แน่ใจว่า แล้วหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เขาคิดนี้จากทองคำแท่งของการซื้อขายออนไลน์อย่างเดียวหรือยังไงครับผมยังไม่แน่ชัดครับผมนะ
อืม
หรือว่าจะเหมาหมดทุกอย่างของทองคำแท่งที่ซื้อขายแบบที่ว่าเคาน์เตอร์แบบจริงๆจังๆหรือแบบไหนกันแน่ อยู่ที่ว่าการสรรพากรจะคิดยังไงกันแน่ครับผมของทองคำแท่งเพราะยังไม่แน่ชัดยังตกผลึกไม่แน่ชัดว่าจะคิดภาษีของทองคำแท่งนี้เฉพาะที่ออนไลน์หรือยังไงที่เทรดอย่างเดียวหรือยังไงครับผมนะ
อืม
เพราะกลัวว่าเขาจะเหมาหมดว่าเอ๊ะเป็นทองคำแท่งที่ซื้อขายหน้าร้านด้วยคิดภาษีเปล่านี่นะเพราะ เป็นตัวหนึ่งที่ยังไม่แน่ชัดว่าเขาจะคิดเฉพาะตัวเทรดอย่างเดียวหรือเฉพาะซื้อขายที่แท้จริงด้วยครับผมนะ ก็เป็นสิ่งที่กังวลอยู่ตรงนี้ครับผมนะครับ
อืมค่ะ แล้วถ้าเกิดมีการคิดภาษีที่มันเป็นออนไลน์ เพราะว่าเหมือนว่าทางแบงก์ชาติพยายามบอกว่ามันเป็นการคิดภาษีธุรกิจเฉพาะ
ถ้าเป็นอันนั้นจริงๆผมก็คิดว่า อาจจะมีเอฟเฟกต์กับตลาดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ผมก็คิดว่า สิ่งหนึ่งที่ว่าอาจจะเป็นความจริงอย่างเพราะว่าการทำออนไลน์นี้ของเขาก็คือการลงทุนที่ว่าเขาประหยัดมากกว่า เพราะว่าที่เรารู้มานะว่าการออนไลน์ของเขาปัจจุบันนี้ มีการส่งมอบของก็จริงแต่ถ้าว่าไม่มีการส่งมอบของถึงผู้บริโภคที่แท้จริงเป็นการส่งมอบสมมติว่าผมซื้อทองคำแท่งกับคนนี้ตัดราคาเรียบร้อยออนไลน์เรียบร้อยสมมติห้ากิโลนะครับว่าวันนี้ผมโอเคจ่ายเงินเรียบร้อยกับคุณห้ากิโลฝากทองไว้ที่คุณก่อนห้ากิโลผมไม่เอาของ แล้วรุ่งเช้าพอราคาขึ้นปั๊บผมบอกว่าอ้าวผมขอขายคืนคุณห้ากิโลนี้โอเคขอผลกำไรคืนแค่นี้เองครับผมก็จบ
อืม
ของก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ถึงผู้บริโภคยังอยู่ที่ร้านค้าอยู่เลยครับผม
อืม
นะครับ เป็นตัวเลขที่เขากะกันทำกันนี้มากกว่าครับผมจะไม่มีการซื้อของมอบที่แท้จริงครับผมเพราะจะเป็นการกินกำไรระยะสั้นของพวกเทรดอันนี้มากกว่าครับผมนะ
อืม ค่ะ เพราะว่า จากข้อมูลของทางการแถลงข่าวเนี่ย อันนี้เราก็มาจากกระทรวงการคลังอีกทีนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นการเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะจากกิจการขายทองคำแท่งของร้านค้าทองผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ ก็แสดงว่าเป็นการเก็บภาษีทองคำแท่ง ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ
ครับผม
ก็คงจะเป็น เอ่อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าคะ อันนี้ถ้าเป็นภาษีธุรกิจเฉพาะ หรือว่าไม่ใช่
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับผมใช่ครับผม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ๋อค่ะ ซึ่งอย่างนี้ก็อาจจะกระทบกับร้านค้าทองใช่ไหม เพราะว่าเขามาซื้อขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ก็คือช่วยลดต้นทุน
อาจจะเป็นจริงๆเพราะว่าผมบอกให้อย่างว่าเป็นข้อมูลที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ข้อมูลเรียบร้อยมาแล้วว่าการทำออนไลน์เทรดออนไลน์นี้เป็นการกะเก็งกำไรมากกว่าการซื้อขายในการบริโภคที่แท้จริงนะครับผม เพราะการเทรดจริงๆนะฮะว่าจะมีการซื้อขายจริงๆไม่จำเป็นที่ว่าจะมีการส่งมอบของหรือไม่การส่งมอบของจะมีการเลี่ยงที่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยสามารถไฟเอาได้ว่าเอ๊ะมีการเทรดอันนี้ขึ้นมาปั๊บมีการทำกำไรระยะสั้นๆขึ้นมาก็คิดว่าคิดภาษีมูลค่าเพิ่มของผลกำไรตัวนี้มากกว่านะครับผมนะครับ
อืม
ก็เป็นช่องหนึ่งที่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยทำไมถึงทราบถึงอันนี้อาจจะมีการดูข้อมูลต่างๆนานาว่าเอ๊ะทำไมการเทรดขึ้นมาปั๊บทำไมตัดปุ๊บปั๊บวันต่อวันไม่การส่งมอบของเก็บของไปสักสี่ห้าวันหรือราคาทองดีขึ้นปั๊บก็ขายคืนกำไรทันทีครับผม ไม่การส่งมอบของจะมีการส่งมอบของแบบที่ว่าของผมฝากไว้ที่ร้านทองก่อน
อืม
และผมยังไม่เอาของอีกสักสามวันราคาทองขึ้นผมก็ตัดกำไรทำกำไรทันทีเป็นตัวหนึ่งที่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นข้อมูลต่างๆในนามจาก paperwork ที่เขาส่งไปให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นนะครับผม
อืมเข้าใจแล้วอันนี้มันคล้ายๆแบบ ทำกำไรระยะสั้นๆแบบจับเสือมือเปล่าอย่างนี้ป่ะฮะ ก็คือกินส่วนต่าง
ทำนองนั้นครับผมใช่ครับผมใช่ครับ เพราะว่าการจับถือมือเปล่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเป็นสิ่งที่จูงใจที่ว่าทำให้ว่าเอ๊ะทำไมธนาคารแห่งประเทศไทยถึงบอกว่าเอ๊ะการเทรดออนไลน์ขนาดนี้ทำให้ราคาทองเอ้ยค่าเงินบาทนี่แข็งค่าขึ้นปกติทุกๆครั้งหรือเปล่านะครับผม
อืม อืม
ถ้าเป็นการซื้อขายที่แท้จริงมีการส่งมอบของจริงแล้วก็ร้านค้าทองซื้อทองไปปั๊บและขายต่อให้คนอื่นจริงปั๊บก็นั่นจบไปเลยเป็นการซื้อขายที่บริโภคแท้จริงไม่ใช่เป็นการเก็งกำไรเทรดระยะกำไรระยะสั้นขึ้นมาเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ครับผมนะ
อืมค่ะแต่แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้ถ้าเป็นการเทรดออนไลน์มันก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นหรือเปล่าคะ คุณคุณพิจา
จะมีบางส่วนถ้าร้านทองจริงๆแล้วเราพยายามจะส่งมอบของให้ลูกค้าจริงๆแต่ว่ามีพวกนอกเหนือจากนี้ที่ว่าไม่ใช่ร้านทองที่แท้จริง
อืม
ก็มีการเทรดนี้ขึ้นมาระยะสั้นคือเป็นพวกบริษัทต่างๆนานาที่ว่าอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับสมาคมค้าทองคำจากสมาคมอื่นก็มีการเทรดพวกนี้เหมือนกันครับผมนะ เพราะว่าการเทรดพวกนี้ปั๊บสามารถทำได้คือใช้ความเชื่อถือกับลูกค้าอย่างเดียวครับเป็นการเทรดระยะขึ้นมา
อืมค่ะ อ๋อแสดงว่าตอนนี้คือไม่ได้สังกัดสมาคมค้าทองคำแต่มีการให้บริการในการเทรด
ใช่ครับผมใช่ครับ อาจจะไม่ถึงเครื่องบินซึ่งอาจจะสกัดสมาคมอื่นทั่วๆไปที่สามารถสามารถเทรดพวกนี้ได้เช่นเดียวกันครับผม
อืม
เพราะการเทรดนี้ปั๊บคุณแค่จดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์และทำทุกอย่างแพลตฟอร์มที่กระทรวงพาณิชย์ต้องการกับกลตต้องการก็จบกันได้เองครับผมนะโดยที่ว่าไม่จำเป็นต้องผ่านทางสมาคมค้าทอง
อืม
อาจจะร่วมกับสมาคมอื่นอีกสองสามสมาคมครับผม
อ๋อเข้าใจแล้วคือจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทกับ กระทรวงพาณิชย์ก็ได้
ได้ครับผม ได้ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อ่าแล้วก็อยู่ภายใต้การ
คือจดจดขึ้นมาก็ไป ฮะแล้วก็ทำเสร็จขึ้นมาได้คือว่าไม่จำเป็นต้องมีร้านค้าทองเกิดขึ้นมาแค่ที่ว่าให้มีหลักฐานว่าเอ๊ะคุณมีการจดทะเบียนเรียบร้อยกับกระทรวงพาณิชย์กับทางกลตก็สามารถทำกิจการนี้ได้ทันทีเพราะว่าไม่สามารถผูกขาดว่าเอ๊ะต้องสมาเป็นสมาชิกสมาคมค้าทองคำจึงทำเทรดอันนี้ออนไลน์ได้ครับผมนะ
อืมค่ะนี่อย่างนี้มันจะมีผลยังไงกับเรื่องของค่าเงินบาทคะหรือว่ามันถ้าเกิดราคามันขึ้นมันก็จะเกิดฝั่งซื้ออย่างเดียว
ถ้าราคาขึ้นอาจจะมีการสั่งซื้ออย่างเดียวหรืออาจจะมีการสั่งขายอย่างเดียวครับผมนะเพราะปกติซึ่งมาแล้วถ้าราคาขึ้นสูงสักพักหนึ่งก่อนจะมีการขายคืนมากกว่าการซื้อคืนครับผมนะครับ จะมีขายออกจะมีการส่งทองคำแท่งจริงๆเป็นจำนวนกี่ตันกี่ตันคืนไปยังประเทศต่างประเทศขายคืนไปยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับผมนะครับ
อืม อ๋อเข้าใจ
ราคาขึ้นสักพักเพราะว่าลูกค้าที่ทั่วไปร้านทองทั่วๆไปได้ผลกำไรขึ้นมาจากราคาทองขึ้นมามีลูกค้าเอารูปพรรณคืนมาสามารถหลอมเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ส่งคืนไปยังตลาดประเทศอีกทีครับผมนะฮะ
อืมมันก็
ก็เป็นการขาขึ้น นะฮะ
อ๋อค่ะมันก็เลยมีผลเกี่ยวพันไปถึงเกี่ยวกับค่าเงิน
ครับผมก็มีผลเกี่ยวพันกับค่าเงินเป็นทันทีครับผม คือการส่งออกของเรานี่นะว่าเป็นอยู่ว่าช่วงจังหวะราคาที่การมีการส่งออกไปก็อาจจะเป็นการที่ว่าทำให้ค่าเงินของเราดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ครับผมเพราะเป็นการนำทองนำเงินเข้าประเทศก็ทำให้ทางการเห็นพิจารณาว่าเอ้าการส่งออกไปเยอะๆทำให้ราคาทองนี่ ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นไปจริงหรือเปล่าก็เป็นการต้องดูนิยามว่าเราส่งออกไปด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือเปล่าครับผมไม่ใช่เป็นการเก็งกำไรหรือต้องการให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาตลอดเวลาครับผม
อืมค่ะแต่แบงก์ชาติก็ มองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่า คือคือเท่าที่เราสังเกตเนี่ยเวลาทองขึ้นเนี่ยรอบเนี้ยเราเห็นค่าเงินบาทเนี่ยจากที่เคลื่อนไหวอยู่ประมาณสักสามสิบเอ็ดบาทสี่สิบห้าสิบสตางค์ปรากฏว่าพอราคาทองคำเหวี่ยงขึ้นแรงๆขึ้นไป สี่พันสี่ร้อย เงินบาทก็แข็งตามเลยนะสามสิบเอ็ดบาท
ใช่ครับ
สิบกว่าสตางค์เกือบเกือบจะหลุดสามสิบเอ็ด
คือก็ คือจริงๆถ้าเป็นนิยามที่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยควรจะ คิดซะบ้างว่าเราส่งออกไปไม่ใช่ว่าเราต้องการเก็งกำไรค่าเงินบาทอย่างเดียวไม่ใช่คือต้องคิดถึงว่าผู้บริโภคนี่ฮะหรือว่าร้านค้าทองหรือพวกประชาชนทั่วๆไปที่ว่าได้กำไรจากค่าเอจากราคาทองแล้วเขาขายคืนร้านทองร้านทองก็จำเป็นต้องรวบรวมหลอมทองทุกอย่างปั๊บเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คืนทางต่างประเทศเพื่อจะนำเงินกลับเข้ามาอีกทีครับผมนะ จะไม่ใช่เป็นการที่ว่าเอ๊ะเจาะจงให้ค่าเงินบาทแข็งค่าต้องดูชื่อว่าราคาตอนนั้นขึ้นเพราะอะไรนะครับผม ไม่ใช่ราคาราคาขึ้นขึ้นมาแล้วแล้วส่งทองออกไปมั่วซั่วไม่ใช่อย่างนั้นเลยจะดูปริมาณว่าทองเข้ามาขนาดไหนที่ร้านทองรวบรวมได้ขนาดไหนได้กี่ตันได้กี่ร้อยกิโลก็ส่งคืนไปทางต่างประเทศครับผมนะ
คุณพิชยากำลังบอกเราทำตามความต้องการของลูกค้าที่เขาซื้อซื้อขายขาย
ใช่ครับผมใช่ความต้องการของลูกค้าไม่ใช่เราเก็งกำไรอยู่ๆใครที่จะเอาราคาทองหรือทองต่างๆที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยเพื่อไปขายคืนต่างประเทศ สู้เก็บเป็นสต็อกตัวเองไม่ดีกว่าเลยครับที่ร้านค้าทองทั่วไปยกเว้นร้านทองทั่วๆไปอาจจะคนทั่วๆไปเห็นราคาทองขึ้นมาปั๊บก็มีการขายคืนกำไรทันทีแล้วก็จำเป็นต้องรวบรวมทองทุกอย่างส่งไปคืนต่างประเทศไม่สามารถเก็บไว้ในนี้เพราะเราต้องหาเงินกลับมาอีกทีเพื่อคืนให้ลูกค้าหน้าร้านต่างๆนานาร้านทองนะครับผม
ค่ะ มันก็เลยนำมาเป็นประเด็นที่สามนะคะ ที่ให้ธนาคารแห่งประเทศไทยพิจารณาแนวทางการกำกับปริมาณการทำธุรกรรมทองคำค่ะ เช่นกำหนดเพดานวงเงินการซื้อขายทองคำในแพลตฟอร์มออนไลน์ ตรงนี้ตรงนี้นี่มองไง
คือแพลตฟอร์มออนไลน์ คือแพลตฟอร์มออนไลน์คือต้องกำหนดว่าคุณจะกะปริมาณจำนวนเงินเท่าไหร่ที่ว่าแพลตฟอร์มหรือกี่ตันกี่กี่ออนกันแน่ครับผมที่คุณกำหนดขึ้นมา ต้องมีแพลตฟอร์มขึ้นมาว่าคุณกำหนดอันนี้ขึ้นมาจำนวนเท่าไหร่ล่ะครับที่คุณกำหนด นะฮะ ว่าโอเคกี่ออน ของจำนวนอันนี้แพลตฟอร์มอันนี้หนึ่งร้อยออนหรือว่า หนึ่งพัน ออนครับผมอยู่ที่คุณจะกำหนดให้แน่ชัดว่ายังไง ให้เพื่อให้จูงใจให้ว่าลูกค้าสามารถ ซื้อขายกันที่แท้จริงกันเกิดขึ้นขึ้นมาจริงครับผมนะ แต่ถ้าว่าการซื้อขายที่แท้จริงเป็นทองที่เราส่งออกไปปั๊บคุณไม่สามารถกำหนดได้ว่าเราจำเป็นต้องส่งทองออกไปกี่ตันไม่กี่ตันอยู่ที่ตลาดเนี่ยความต้องการของลูกค้าเนี่ยขายคืนมาขนาดที่เยอะขนาดไหนจึงสามารถส่งคืนได้ขนาดนั้นขึ้นมานะครับผม ต้องดูตลาดแต่ตลาดจะไม่เหมือนกันครับผม นะครับ
ค่ะ อันนี้เราจะตีความว่าเขากำหนดไปที่ร้านค้าทองใช่ไหมคะ ที่กำหนดเพดานวงเงินการซื้อขายทองคำในแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือว่าจริงๆเป็นผู้บริโภคคะที่จะเข้าไปเทรดทอง ถ้าเราตีความ
ผู้บริโภคเข้าไปเทรดทองมากกว่าร้านทองที่ไปเทรดทอง
อืม
เป็นผู้บริโภคมากกว่าเพราะร้านทองนี้จะไม่การไปเทรดทองเก็งกำไรของตัวเองขึ้นมาเพราะว่าเราจะเปิดช่องให้ลูกค้าบริการมากกว่ากับร้านทองทำกันเองครับผม เพราะร้านทองแล้วจริงๆถ้าร้านทองที่ว่าเป็นเทรดทองเองนี่เป็นการที่ว่า หากำไรจากตัวเองมากกว่าซึ่งเกิดขึ้นมาจากอดีตเมื่อก่อนนี้ที่มีร้านทองบางร้านที่ไปเทรดทองแต่เทรดไม่ถูกต้องก็มีการปิดกิจการไปมากพอสมควร ที่เกิดขึ้นมามีการฟ้องร้องกันสองสักสองสามปีที่ผ่านมาเห็นไหมว่ามีการเทรดทองแล้วบอกว่าผิดพลาดกันไปทำให้ต้องปิดร้านเป็นหนี้เป็นสินเข้าประมาณต้องสองร้อยสามร้อยล้านล้านบาทเมื่อสองปีที่แล้วที่เป็นข่าวขึ้นมานะก็เช่นเดียวกัน ร้านทองทั่วๆไปที่บริสุทธิ์ใจและจริงๆจะมีการเทรดทองเองเลย คือพยายามจะซื้อขายกันแบบที่ว่าตามหน้าร้านแบบ ตรงไปตรงมามากกว่าการเทรดเองมากกว่า เพราะไม่ต้องการมีความเสี่ยงนะครับผม
ค่ะ คุณพิจารณาอย่างนี้ถ้ามีการกำหนดเพดานวงเงินการเทรดทองของผู้บริโภคมันจะมีผลกระทบอะไรกับ เอ่อ สภาพคล่องหรือว่าการลงทุนในทองคำไหมคะ
คิดว่าไม่มีฮะอยู่ที่ว่าจำนวนที่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยจะกำหนดวงเงินเท่าไหร่ จะต้องพิจารณาจริงอาจจะมีการต่อรองว่าคุณกำหนดขึ้นมาขนาดนี้ว่าหนึ่งร้อยตันเออหนึ่งร้อยออนหรือกี่ร้อยออนครับผมต้องให้แน่ชัดว่าเราสามารถรับได้หรือรับไม่ได้ ต้องมีการต่อรองจริงตัวเลขอีกทีว่าการเทรดของเขาจะกำหนดวงเงินหรือน้ำหนักเท่าไหร่ครับผมนะ
อืมค่ะ
ก็มีการต่อรองและเป็นต่อรองจริงครับผม
และและอย่างเรื่อง ค่ะ ค่ะ และอย่างเรื่องของการให้มีการจัดทำรายงานคล้ายๆกับร้านออนไลน์ทั่วๆไปที่ซื้อซื้อซื้อขายสินค้าแบบละเอียดในทุกวันทุกรายการ อันนี้ถือเป็นภาระของทางร้านค้าทองเยอะไหมคะ แล้วช่วยได้ไหมคะในการที่จะสกรีนเงิน
ก็ ก็อาจจะเป็นภาระอยู่นิดหน่อยที่ในการทำกระดาษ paperwork ขึ้นมารายงานต่อวันต่อวันนะครับผม ซึ่งร้านทองทั่วๆไปก็มีการทำ paperwork อยู่ทุกๆวันแล้ว อาจจะมีการรวบรวมส่งทีแบบที่ว่าทำวันนี้เสร็จปั๊บส่งพรุ่งนี้เช้าทำวันนี้เสร็จส่งพรุ่งนี้เช้าอีกทีครับผมอาจจะมีภาระเรื่อง ทำเอกสารมากขึ้นกว่าเดิมก็นี่ครับผม
อืม
ไม่มีปัญหาในการทำตรงนี้ครับผมเพราะว่าทางเนื้อว่าธนาคารแห่งประเทศไทยต้องการทำ
ค่ะ
รายละเอียดทุกอย่างแล้วก็สามารถทำให้ได้ได้อยู่ดีครับผมอาจจะเสียเวลาเล็กๆน้อยๆครับผม
อืมค่ะ ทีนี้เมื่ออันที่สองค่ะ คุณพิชยาคะที่คุณพิชยาบอกว่าตอนนี้จะจะมีการเก็บภาษีเฉพาะจากกิจการขายทองคำก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ถ้าเก็บจริงๆเนี่ยคนที่กระทบที่เป็นแบบว่าการซื้อขายทองคำจริงๆนะคะไม่ได้เป็นเรื่องของการจัดเสริมมือเปล่า อันนี้เขาจะกระทบไหมที่เขาค้าทองจริงๆ
นะครับ อาจจะมีการกระทบกับร้านทองที่ค้าขายจริงๆครับผมนะฮะ คือจะทำให้ผู้บริโภคบอกว่าอ้าว ไปมาก็ซื้อทองนี้ลำบากกว่าเดิมซื้อรูปพรรณก็คิดภาษีมูลค่าเพิ่มของค่าจ้างและอันนี้ก็คิดการภาษีมูลค่าเพิ่มอีกทีหรือเปล่านะครับผมนะฮะ อยู่ที่ว่ากระทรวงเอ่อกรมสรรพากรที่จะมีรูปร่างแน่ชัดว่าเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มของตัวไหน ให้แน่ชัดไปกว่าเดิม ถึงสามารถจะมีการต่อรองกับภาครัฐอีกทีได้เพราะตอนนี้เป็นแค่ ร่างขึ้นมาง่ายๆใช่ไหมฮะร่างๆขึ้นมาเล็กๆน้อยๆแต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะคิดภาษีจากตัวไหนกันแน่ ก็ต้องมีการคุยกับทางสรรพากรอีกทีว่าจะคิดภาษีตัวไหนให้แน่ชัดอีกทีให้ตกผลึกและต้องมีการแบบที่ว่า ต่อรองกันอีกทีหนึ่งครับผมหรือก็มีการคุยกันอีกทีว่าตัวนี้รับได้หรือรับไม่ได้ครับผม
ค่ะ
จะกระทบกับตลาดมากน้อยขนาดไหนครับผม
ค่ะ ตอน อืมตอนนี้มันมีการเก็บภาษีอยู่กี่ประเภทคะในตลาดทองคำ
มีอย่างเดียวคือทองทองรูปพรรณครับผม ผลต่างของภาษี
อ๋อที่เก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม
เพิ่มค่าไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อค่ากำเนิดครับผม
อ๋อค่ะแต่ว่าทองคำแท่งไม่มีภาษี
ไม่มีภาษีศูนย์อยู่ครับผมนะฮะ
อาค่ะ
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ว่าทองคำแท่งยังเป็นภาษีศูนย์อยู่เพราะว่า
ฉะนั้น
แรกสุดเมื่อประมาณหลายสิบปีมาแล้วเราต้องการให้กับกรมสรรพากรบอกว่าเพื่อจูงใจให้มีการบริโภคเป็นการเก็บออม ของลูกค้าทั่วๆไปนะครับผมจึงขอเป็นภาษีศูนย์เพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงของทองคำเถื่อนที่เข้ามาเมื่อก่อนนี้ครับผมนะฮะ ก็ทำให้ทองนี้เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายก็ทำให้ผู้บริโภคมีการซื้อขายทองคำแท่งเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมครับผม
อืมค่ะคืออันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยแบงก์ชาติตอนนี้ก็พยายามเข้าไปดูเงินเทาด้วยนะคะเพราะว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีการนำขึ้นเข้ามาลงทุนผ่านสินทรัพย์ดิจิทัลไหมหรือว่าผ่านทองคำหรือเปล่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ก่อนหน้านี้สแกมเมอร์ต่างๆนะคะก็ใช้ทองคำแล้วก็ตัวสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยเป็นทางเป็นเครื่องมือในการที่เขาจะฟอกเงิน อย่างกรณีของการฟอกเงินผ่านทองคำคุณพิชยาคะมันมันมีเกิดขึ้นเท่าที่เราตรวจสอบกันเองในสมาคมเนี่ยเราตรวจสอบกันเข้มงวดแค่ไหนคะ
คิดว่าทางสมาคมรับตรวจสอบการของผู้บริโภคทองคำแท่งนะฮะถ้าร้านค้าที่ว่ามีการทองคำแท่งซื้อเข้ามากับร้านทองนี้ จะซื้อเข้ามาหลายก็จะมีการเช็คเลยว่า ชื่อคนบุคคลเป็นใครคุณมีอาชีพอะไรปั๊บต้องรายงานให้ปปงถ้าวงเงินที่คุณซื้อขายเกินสองล้านบาทก็ต้องรายงานให้ปปงทราบว่าบุคคลคนนี้มีการซื้อขายทองคำแท่งกับเรานี้มากน้อยเกินสองล้านบาทขึ้นไปปั๊บให้ทางปปงตรวจสอบเพียงว่าบุคคลคนนี้ มีฐานะอันใดถูกต้องไม่ถูกต้องและฐานะการเงินก็เป็นไงครับผมนะฮะ แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อว่าให้แน่ชัดว่าบุคคลที่มาซื้อขายเนี่ยเป็นบุคคลที่ บริสุทธิ์นะฮะหรือว่าบุคคลที่ไม่มีเอ่อเป็นสีเทา ครับผม
อืมค่ะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางกระทรวงการคลังจะมีการกำหนดรายละเอียดยังไงอีกแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นภาษีที่เก็บแบบจับเสือมือเปล่าอันนั้นไม่น่าจะส่งผลกระทบแล้วก็น่าจะลดเรื่องของการแข็งค่าเงินบาทได้ไหมคะ
คิดว่าอันนั้นคือหมายถึงที่เอ่อแพลตฟอร์มที่ว่าจับซื้อมือเปล่านี่ผมคิดว่าถ้าคิดภาษีตัวนี้เพราะว่าอาจจะเป็นการลดภาระของค่าเงินบาทได้พอสมควรครับผมนะ
อืมค่ะ นั่นแสดงว่าตอนนี้มันค่อนข้างเยอะสิคะ ตอนนี้ค่อนข้างเยอะ
อื ม ไม่แน่ชัดตัวเลขเราไม่กล้าแน่ชัดว่าตัวเลขขนาดไหนของพวกจับซื้อมือเปล่านะครับผมนะฮะ เพราะว่าวันต่อวันนี้ต่างคนต่างก็มีการแจ้งตัวเลขให้สมาคมทราบเราก็ไม่สามารถประเมินได้ว่าตัวเลขจับซื้อมือเปล่านี่ตลาดมีมากน้อยขนาดไหนครับผมนะ
อืมค่ะ
เพราะว่าต่างคนต่างก็เก็บข้อมูลของตัวเองว่าเอ๊ะข้อมูลไม่กล้าแน่ชัดยิงเพราะว่าจะมีการล้วง ความลับของเขาเพื่อจะยิงเขาเรียกดึงลูกค้ามาอีกทีของเขาหรือเปล่านะครับผม
อืมค่ะ
ต่างคนต่างไม่กล้าบอกข้อมูลครับผม
อ๋อค่ะซึ่งส่วนนี้เนี่ยใช้ margin ด้วยหรือเปล่าใช้การกู้ยืมเงินมาเพื่อเทรดทองด้วยไหมคะ
อาจจะมีบ้างที่ทำ margin ขึ้นมาครับผมใช่ครับในการเทรดทองขึ้นมาแต่ว่าเทรดทองขึ้นมาปั๊บมันก็อาจจะจำนวนไม่กี่เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ว่าเขาทำ margin กี่เปอร์เซ็นต์ของแต่ละคนขึ้นมาอีกทีนะครับผม
อืมค่ะเอ๊ะเราเรียนถามนิดนึงอะถ้ามีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มทองคำแท่งจริงๆที่เป็นการซื้อขายผ่านออนไลน์ ภาษีนั้นมันจะไปกระทบกับผู้บริโภคให้มีต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นไหมคะหรือว่ามันจะจบที่ร้านค้าทองไหมคะ
ผมว่าอยู่ที่ผู้บริโภคมากกว่าเพราะทุกอย่างภาษีมูลค่าเพิ่มนี้จะเป็นที่ผู้บริโภคเป็นคนจ่ายมากกว่าร้านค้าทองจ่ายครับผม อย่างทองรูปพรรณก็เป็นผู้บริโภคเป็นจ่ายอย่างทองคำแท่งถ้ามีการเก็บภาษีขึ้นมากองมูลค่าเพิ่มก็เป็นผู้ซื้อเป็นคนจ่ายทางร้านไม่เกี่ยวข้องครับผม
โอ้โหถ้าอย่างนี้วอลลุ่มน่าจะแผ่วเลยนะคะคุณพิชยา
อืม อาจจะแผ่วหรือไม่แผ่วอยู่ที่ว่าตัวเลขที่เก็บภาษีขึ้นมาอันนี้ จะเป็นการที่ว่ารัฐบาลต้องการเก็บภาษีจากอะไรกันแน่ให้แน่ชัดอีกทีก่อนก็มีการต่อรองกันอีกทีว่าเราจะทำยังไงกันอีกดีเพื่อจูงใจให้ตลาดนี้ดำเนินไปได้อย่างเดิมครับผม
อืมค่ะอันนั้นเราถามคุณพิชยานิดนึงครับเพราะว่าจริงๆเคยสัมภาษณ์คุณพิชยาก่อนหน้านี้แล้วทองคำคุณพิชยาบอกว่าน่าจะซึมๆแล้วแหละอุ่นมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆคือแบบว่า ช็อกเซอร์ไพรส์ตลาดมากเลยนะคะสัปดาห์สุดท้ายเกือบสุดท้ายเนี่ยก่อนปิดตลาดขึ้นมา all time high เลยนะคะ สี่พันสี่ร้อย
ครับพันสี่พันสี่พันสี่ร้อยหกสิบเหรียญต่อหนึ่งออนซ์ครับผมนะฮะ
ใช่ใช่ใช่เกิดอะไรขึ้นนะคุณพิชยา
คือตลาดขึ้นมันจะเป็นเพื่อที่ว่าเป็นการเปิดราคาครั้งสุดท้ายก่อนจะคริสต์มาสครับผมก็จะหยุดยาวอีกประมาณ สามสี่ วันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่แล้วใช่ไหมทางต่างประเทศก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่เป็นยี่สิบสามของเขาก็จะปิดตลาดไปแล้วดูช่วงเขายังมีการทิ้งราคาสูงขนาดนี้เพื่อฉลองปีใหม่ แล้วก็เริ่มต้นปีหน้าใหม่ที่ว่าไตรมาสที่หนึ่งจะมีการเทขายทิ้งกำไรกำไรอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะครับผม
อืม ค่ะ อ๋อคุณพิชยาคะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะคริสต์มาสเนี่ยเราจะเจอแรงทุบขายมาไหมคะเนี่ย เพราะว่าเขาลากขึ้นมาขนาดนี้แล้ว
อาจจะ อาจจะมีแรงทุบขายบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะว่าจะเห็นว่าวันนี้ราคาทองก็รุ่มๆดอนๆจาก หกหมื่นหกพัน กว่าก็เหลือ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับผมนะฮะก็มีการลงมาหน่อยครับผมนะฮะ ก็มีการทุบขึ้นมาเล็กๆน้อยๆกลางตลาดอยู่ที่ว่าตลาดนี้จะมีการทุบลงไปมากกว่านี้หรือเปล่าหรือว่าจะหยุดทุบรอปีหน้าก่อนประทุบทิ้งใหม่ทิ้งนะครับผม
อืมแต่ว่าคุณพิจารณามองว่าน่าจะเอ่อทำราคาปิดปี
อาจจะปิดที่ว่าอาจจะเป็นแบบทำนิวไฮเป็นแบบฉลองปีใหม่ไปเลยครับผม
อ๋อ <laughs> เป็นการฉลองปีใหม่ไปเลย
<laughs> ใช่ครับผมฉลองปีใหม่ไปเลย
<laughs> ฉะนั้นถ้าทุบขายอาจจะบ้างอ่าปกติแล้วไตรมาสที่หนึ่งก็จะเป็นไตรมาสที่ทองขึ้นไหมคะหรือทองลงคะ
ไตรมาสที่หนึ่งผมก็ดูว่าอาจจะเป็นช่วงเล็กๆน้อยๆว่าดูเรื่องต้นปีนี้ว่าจะเป็นยังไงที่ว่าจะเป็น โชติช่วงขึ้นมาอีกทีหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการแบบซึมซึมตามตลาดอีกทีเพราะว่าต้องดูว่าปีหน้าเริ่มต้นที่เจ็ดเนี่ยทางอเมริกาจะมีการ shutdown หรือเปล่านะฮะเพราะงบประมาณของเขาที่อยู่ตอนนี้จะหมดไปประมาณวันที่เจ็ดกุมกราแล้ว อยู่ที่เขาจะมีการ
ค่ะ
shutdown แล้วจะทำให้ตลาดทองซึมไปทันทีหรือเปล่าตามราคาของเขา shutdown ของตลาดของเขานะครับผม
อืม ถ้า shutdown ก็อาจจะทำให้ทองขึ้นอีกรอบนึง
อาจจะซึม อาจจะซึมก็ได้ครับอาจจะซึมเพราะเขาอาจจะมีการหุ้นอาจจะตกลงไปทองจะตกลงไปจริงจะมีการขายคืนเพื่อหาเงินมาจุนเจือพวกบริษัทห้างร้านต่างๆนาที่ต้องจ้างพนักงานขึ้นมาอีกจริงนะครับผม
ซึม อ่า
มันก็ไม่แน่ทุกอย่างครับผม
คุณ แล้ว แล้วตอนนี้คือรอบนี้ต้องบอกว่ารายย่อยน่าจะตกรถตกกระบวนนะ แล้วก็เป็นรายใหญ่ที่เข้ามาไล่ ทำไงดีฮะ ราคาขึ้นมาแบบนี้มีคำแนะนำไหมคะ สำหรับรายย่อยเราทำไงดีคะ
รายย่อยขึ้นมาผมว่าตอนนี้ถ้าคุณถือครองอยู่เมื่อก่อนหน้านี้จะว่าจะแสวงหาผลกำไรผมก็น่าจะหาผลกำไรได้ทันทีตอนนี้นะครับผมก็เป็นราคาที่จูงใจให้หาผลกำไรได้พอสมควรเพราะว่าจากเมื่อวานนี้กับวันนี้เผ็ดจำประมาณบาทละหนึ่งหมื่นบาทไอ้หนึ่งพันบาท นะครับก็น่าจะมีผลกำไรได้พอสมควรครับผม แล้วก็บุคคลที่บางคนที่ว่ากลัวตกรอบ ก็อย่าเพิ่ง ซื้อขึ้นมาเลยดีกว่าเพราะว่าบางทีรอบที่สูงสุดของเราเมื่อก่อนนี้เมื่อ สี่เดือนที่ผ่านมา หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ข้อนี้ก็ใกล้เคียงกันนะ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จะได้เห็นหรือเปล่านะครับผม
อืมฉะนั้นอย่าไล่ราคา
ที่ตกรอบของหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ก็อย่าเพิ่งไล่ราคาครับผม
อ้าว ไปรอรอบใหม่ปีหน้าเลย
เรารอบใหม่ปีหน้ามกราไปแล้วก็มาตัดสินใจจริงว่าหลังจาก shutdown ของอเมริกาเนี่ยวันที่เจ็ดเขาจะ shutdown จริงเปล่าของงบประมาณเขาที่ว่าหมดแค่วันที่เจ็ดนะครับผมแล้วดูที่ว่าตลาดจะเป็นยังไงจะซึมขึ้นไปกว่าเดิมหรือเปล่านะครับผม
อ่า ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณพิชยาคะขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับผมครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ